กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสู่คนเนาะมื้อนี้ก็พบพอกับสอง Bai.kpg เช่นเคยนะทุกคนมื้อนี้กับ Bai.kpg มีคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันนะทุกคน คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่อ้าย Bai.kpg ถ่ายมาแต่บ้าน Bai.kpg เองเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่ง วิธีการ ย้ายเฮือนหรือว่าย้ายบ้านเนาะทุกคน อยู่ตามบ้าน Bai.kpg เนาะเขาใช้วิธีใดนะทุกคนเขาเฮ็ดจังไดนะทุกคน Bai.kpg ก็อยู่บ้านก็ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็ยังบ่เคยเห็นเขาใช้วิธีนี้นะทุกคนแต่กี้ก็มีแต่ใช้คน ยกเอาเนาะทุกคนแต่ว่ามัน ไปบ่ไกลเนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้เคลื่อน ย้ายแบบไกลเลยเนาะทุกคนเป็นกิโลเลยเนาะทุกคนเนาะว่าเขาใส่อิหยังว่าเขาเฮ็ดจังไดเนาะทุกคนแล้วก็ เฮ็ดได้จังใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันเลยไป let's go
เออ อ๋อไล่ได้ไล่เลย ถอยแล้วสลับไปเลย เออเวทมันไง
อ๋อคือเขายกใส่รถไถนาเดินตามเนาะทุกคนส่วนรถไถนาเดินตามก็ ใส่สี่คันเลยทุกคนทางหน้าสองแล้วก็ทางหลังสองคันนะทุกคนส่วนทางหลังก็จะถอยเอานะทุกคนถอยถอยหลังอย่างเดียวนะทุกคนส่วนทางหน้าก็ดึงเข้าไปนะทุกคนเพื่อให้มันเป็นล้อดึงเฮือนหลังนี้นะทุกคนทุกคนเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นจังใดก็ฝากทุกคนคอมเมนต์บอกนี่เด้อทุกคนว่า มันเป็นจังใดเนาะทุกคนเนาะความรู้สึกแต่ละคนเนาะ
ง่ายเป็นปอก ช่องอ้อมเบรช่องอ้อมเบร เออ ท้ายท้ายจะเพิ่มลวดแน่
แวด